เอาปิดท้ายเบรกนี้ครับมาที่โจวเหวินฟะนะครับเรียกว่าเป็นพระเอกตลอดกาลเลยนะครับของบันเทิงเอเชียของเรานะฮะก็แน่นอนนะครับตอนนี้ หกสิบหก ปีแล้วพี่น้องร่วมวงการนี้เยอะแยะเหลือเกินนะครับที่มาร่วมอวยพรวันเกิดครับ เพื่อนพี่น้องร่วมวงการบันเทิงจีนนะครับล่าสุดก็พร้อมใจกันร่วมอวยพร birthday ครับวันเกิดอายุครบ หกสิบหก ปีให้กับโจวเหวินฟะพระเอกรุ่นใหญ่ขวัญใจแฟนหนังครับผู้เป็นที่รักและเคารพของพี่น้องร่วมวงการด้วยภาพลักษณ์ที่ไม่มีด่างพร้อยน่าเอาอย่างครับทั้งในและนอกจอตลอดกาลครับในการคร่ำหวอดในวงการมาตั้งแต่ทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ หรือเกือบ ห้าสิบ ปีมาแล้วครับ
โดยก่อนหน้าที่จะขึ้นมาเป็นพี่ใหญ่ของวงการบันเทิงจีนอย่างทุกวันนี้นะคะ โจวเหวินฟะเนี่ยเริ่มต้นจากความยากไร้ค่ะ พระเอกรุ่นใหญ่รายนี้เนี่ยนะคะ เกิดที่เกาะลัมมา เป็นครอบครัวชาวสวนที่บ้านไม่มีแม้แต่ไฟฟ้าใช้ และเขาต้องทำงานหนักทั้งขายอาหารและทำงานในท้องไร่กับพ่อแม่เพื่อหาเลี้ยงชีพค่ะ
และเมื่ออายุ สิบ ขวบนะครับครอบครัวของโจวเหวินฟะนะฮะย้ายไปอยู่เกาลูนครับแล้วก็ชีวิตเขาก็พลิกผันทันทีหลังจากตัดสินใจสมัครเป็นนักแสดงฝึกหัดของสถานี ที วี บี ครับหลังจากเรียนจบมหาวิทยาลัยซึ่งเขาได้เซ็นสัญญา สาม ปีครับและที่นี่เองครับที่แจ้งเกิดให้กับโจวเหวินฟะจากผลงานซีรีส์เจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ครับ
ก่อนที่จะโด่งดังพลุแตกไปทั่วเอเชียนะคะ พร้อมกับภาพจำที่ติดตาแฟนๆมาจนปัจจุบัน จากบทนำในหนังโหดเลวดี หรือว่า A Better Tomorrow ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก โดยผู้กำกับจอห์นวู ที่ส่งเขาคว้ารางวัลนักแสดงนำชายยอดเยี่ยมจากเวที Hong Kong Film Awards โดยหนังโหดเลวดียังครองแชมป์หนังทำเงินสูงสุดตลอดกาลของฮ่องกงในเวลานั้นด้วยค่ะ
แล้วก็นอกจากนี้นะครับโจวเหวินฟะนะครับยังก้าวไปถึงระดับฮอลลีวูดนะครับจากบทนำในหนังเรื่อง Crouching Tiger Hidden Dragon ในปี สองพัน นะครับที่คว้ารางวัลออสการ์สาขาหนังภาษาต่างประเทศรวมทั้งร่วมแสดงในหนังฟอร์มยักษ์นะครับอย่าง Pirates of the Caribbean at the World's End นะครับในปี สองพันเจ็ด พูดได้เลยนะครับว่าโจวเหวินฟะนั้นประสบความสำเร็จครับในทุกระดับในฐานะนักแสดงและจนถึงปัจจุบันนะครับก็ยังไม่เกษียณตัวเองจากบทบาทบนเส้นทางสายนี้ด้วยครับ นะก็เป็นข่าวที่ทำให้ใครที่เป็นแฟนคลับนะได้กระชุ่มกระชวยนะครับผมติดตามมาตลอดชอบเขามากจริงๆนะ
จริงหน้าแบบว่าเห็นปุ๊บรู้เลยว่าอ๋อโหดเร็วดีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
แล้วใจบุญมากๆด้วยบริจาคเยอะมากนะฮะ
เยี่ยมไปเลยค่ะ